อันนี้เป็นวิธีบริหารงานจัดซื้ออย่างหนึ่งนะ คุณต้องหาแหล่งซัพพลายเออร์เพิ่มเข้ามาค่ะ คุณต้องกำหนดเวลาทำงานนะ ว่าเฮ้ย1ชั่วโมงนี้คุณจะทำเรื่องนี้ เพราะถ้าคุณไม่กำหนดนะ มันจะสเปะสปะ คุณจะไม่ได้งาน มันก็จะได้งานตามที่คนอื่นส่งมา เอ้ย ก็ทำไป ไอ้ส่วนนั้นมันก็ต้องทำ แต่ถ้าคุณกำหนดระยะเวลาคุณว่าไอ้ช่วงเนี้ย1ชั่วโมงเนี้ยฉันจะทำเรื่องนี้ แล้วคุณจะได้งานในเรื่องนั้น อย่างไอ้เรื่องการหาแหล่งซัพพลายเออร์เพิ่มเนี่ย มันเป็นงานหลักของจัดซื้อเลยนะ ดังนั้นคุณต้องกำหนดเวลา ตอนที่ครูทำงานนะ ครูจะกำหนดเวลาช่วง4โมงเย็น 4โมงเย็นนะครูจะหาซัพพลายเออร์เพิ่ม ครูจะใช้เวลา1ชั่วโมงในการหาซัพพลายเออร์เพิ่ม อย่างตัวสินค้านึงอ่ะ ครูก็จะหาวันนี้1ตัวสินค้า ครูหาซัพพลายเออร์มา match ใน1ตัวสินค้า ทำทุกวันทุกวันในสินค้าบริษัทที่เราซื้อมันจะมีซัพพลายเออร์เข้ามา match อยู่ในนั้น หลายๆซัพพลายเออร์ก็ทำวนไปวนไปเรื่อยๆ เพราะเราทำงานอยู่ในบริษัทนั้นทุกวันนะเราก็ต้อง manage งานเราทุกวัน ในเรื่องนี้คุณเป็นผู้นำผู้บริหารผู้จัดการหรือว่าเจ้าของบริษัทนะ คุณรู้เรื่องนี้คุณก็ต้องบอกให้ลูกน้องคุณทำเฮ้ยมันก็ต้องมีการหาแหล่งซัพพลายเออร์เพิ่มนะ แล้วการหาเพิ่มมันก็ต้องกำหนดเวลาไม่ใช่ว่าเอ้ยเดี๋ยววันนี้ทำพรุ่งนี้ทำมันต้องทำทุกวันว่าเฮ้ยชั่วโมงเนี้ยต้องเป็นชั่วโมงของการหาซัพพลายเออร์เข้ามา match ในทุกตัวสินค้านะ ถ้าคุณเริ่มมันจะสำเร็จค่ะ สิ่งนี้ขอให้เอาไปทำครูจะบอกหลายๆคลิปเนาะ ถ้าคุณไม่ create งานให้ตัวเอง คุณทำตาม job description ของตัวเอง คุณจะไม่ได้ถูกโปรโมท หรือจะไม่ได้อัพเงินเดือนขึ้น เขาจะก็พูดได้ว่าคุณทำตาม job description ก็ฉันจ้างเธอมา สมมติจ้างมา 50,000 ใช่ปะจ้างเธอมา 50,000 ก็เธอทำตาม job description ทุกอย่างก็ 50,000 ก็สมควรแล้ว แต่ถ้าคุณ create งานเพิ่ม คุณมีทำตรงนี้เพิ่มมา แล้วคุณก็เป่าประกาศว่าคุณทำอันนี้เพิ่ม คุณไม่ต้องแคร์นะว่า เอ้ย มันเอาความดีเข้าตัวอะไรเงี้ย ก็เราทำเราประกาศจะส่งเมลจะส่งไลน์ให้เขารู้ว่าคุณทำ คุณตอกย้ำให้เขารับรู้แบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วพอสิ้นปีคุณไปสรุปรวมว่าคุณมีทำอะไรเพิ่มบ้าง เขาจะเห็นผลงาน นี่แหละมันจะทำให้คุณเติบโต คุณใช้ชีวิตอยู่แล้วในตรงนั้น คุณเสียเวลาทำอยู่แล้วในตรงนั้น ดังนั้นเพิ่มในตรงเนี้ยเข้าไป กำหนดเวลาตัวเองทำงานเข้าไปว่าไอ้ตรงเวลาเนี้ยคุณจะทำเรื่องอะไร เวลานี้คุณจะทำเรื่องอะไร ไอ้งานที่มันเข้ามาที่มันเป็นงานรูทีน โอเคมันก็ทำไป แต่บางงานมันไม่ใช่รูทีน บางงานคุณต้องกำหนดเอง ต้องวางเองว่าตรงนี้คุณจะทำเรื่องนี้ทำเรื่องนั้น อย่างเนี้ยครูบอกคุณว่าไอ้ตรงที่การหาซัพพลายเออร์แหล่งใหม่ๆเข้ามาเนี่ยคุณก็ต้องกำหนดเวลากำหนดเฮ้ยชั่วโมงนี้ฉันจะหา แล้วคุณก็ควรจะ list รายการสินค้าทั้งหมดที่คุณซื้อออกมาว่ามีอะไรบ้าง แล้วคุณก็ ทำเป็นโฟลเดอร์ทำเป็นงานของคุณว่าเอ้ยไอสินค้าตัวเนี้ยคุณหาซัพพลายเออร์มา match แล้วนะตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ไล่ไปเรื่อยๆ พอครบ 1 สมมติมี 100 รายการที่คุณซื้อครูยกตัวอย่างนะหารายการที่ 1 จบ จน 100 จบ คุณก็วนกลับมาใหม่เอาซัพพลายเออร์เจ้าที่ 2 เข้ามาใส่วน 3 เข้ามาใส่แบบนี้ทำไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ประกาศให้คนอื่นรู้ว่าคุณทำแบบนี้ แล้วก็สร้างไว้ในไดกลางหรืออะไรว่าโอเคมีซัพพลายเออร์อยู่นี้ใครอยากจะ พูดคุยก็ได้เลยทำข้อมูลเอาเบอร์โทรคนติดต่อใส่ไว้ในไฟล์ Excel ให้เรียบร้อย ในเรื่องบริหารจัดการในงานจัดซื้อพวกไฟล์ control อะไรนะ คุณไปเรียนในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างนะ ในนั้นครูสอนคุณ คุณคุมคุณบริหารนะมันสมควรเหมาะมากที่คุณจะต้องไปเอาความรู้ แล้วเอาไป train ให้น้องๆคุณรู้ต่อ มันเป็นเครื่องมือชั้นดีของคุณเลยนะ ในองค์ความรู้และในองค์ความรู้ที่คุณให้ มันเป็นความรู้ของคนทำงาน ทั้ง flow ทั้งฟอร์ม ของจริง agreement contract สัญญา นโยบายการซื้อทุกสิ่งอย่างครูให้คุณไป คุณไป adapt ไปเกาเป็นของบริษัทคุณได้เลย มันเหมาะมากนะที่บริษัทคุณต้องการ renovate จัดซื้อใหม่ หรือกำลังจะ up เข้าไปใหม่ หรือกำลังจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ หรือกำลังจะทำ ISO นะมันเหมาะมากๆ เหมาะกับผู้บริหารผู้จัดการคนทำจัดซื้อครูขอให้คุณเรียนรู้และเอาไปลงมือทำขอให้คุณเติบโตรักการเติบโตแล้วก็เติบโตอย่างที่ใจคุณหวังขอให้ได้เงินอย่างที่คุณปรารถนาเนาะครูขอให้คุณโชคดีจากใจ Kruthanya ค่ะ